มันให้ยกเลิกงาน Big Mountain น่ะแต่ให้จัดงานลอยกระทง9วัน9คืนที่หน้าห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ แล้วก็ขอเชิญประชาชนทั้งหลายไปให้ความอบอุ่นที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะคะใครจะตายช่างมันค่ะไม่ต้องกลัวแล้วนาทีนี้ป้องกันตัวให้ดีๆเอาเลยค่ะนะไอ้บรรดาเจ้าสัวกับเจ้าของที่ดินมากมายมหาศาลน่ะมันรู้แล้วว่าประเทศไทยมีเพชร และอยากถามบัตรอะไรบ้างนะคะเท่าที่รู้นี่ภาคอีสานตอนบนน่ะมีทุกจังหวัดค่ะแล้วก็อีสานตอนล่างก็มีมากมายนะจนถึงริมทะเลภาคเหนือก็มีส่วนภาคใต้นะมันเยอะแยะอยู่แล้วเพราะเพชรดิบนี่นะเพชรเนี่ย มันส่องดูจากดาวเทียมไม่ได้หรือว่าจะใช้เครื่องมืออะไรดูมันก็ดูไม่ได้นะคะส่องจากอวกาศไม่ได้ส่องจากอะไรไม่ได้นะ
ครับ
ต้องอาศัยความรู้จากโครงสร้างของทางธรณีวิทยาเท่านั้น เอาง่ายๆอ่ะตรงไหนมีแร่ดีบุกหรือมีแร่ควอตซ์มันก็จะมีเพชรด้วยนะคะพี่น้องตรงไหนมีทองก็จะมีเพชรด้วยนะคะ เนี่ย Malai บอกตั้งหลายคนหลายทีแล้วนะไม่รู้ไปหากันบ้างหรือเปล่านะ Malai ก็อยากจะส่งที่เขาไปเจอมาแล้วอ่ะ เม็ดนึงมันเป็นพันกะรัตเลยนะแล้วก็น้ำสวยด้วยนะ
กะ อืม
น้ำสวยด้วยก็นี่ไงอีเฮียเนี่ยมันถึง ไม่ให้ยาเนี่ยแล้วตอนเนี้ยข่าวล่ามาบอกว่าไฟเซอร์เนี่ย คือน้องเขาส่งมานะอนุญาตให้95 ประเทศผลิตยาเม็ดต้านโควิดขายราคาถูก แต่ไม่มีชื่อประเทศไทยนะเอากับมันนะ
เอารอยาเม็ดซีพีครับป้า Malai
นั่นแหละประมาณนะคือมันจะฆ่าให้หมดไง
รอยาเม็ดเจียไตที่มันออกมาหอมกับปุ๋ยอ่ะ
ฉีดก็ไม่ให้ฉีดอะไรก็ไม่อะไรนะ
เออ
แล้วไอสารหนอแตดนี่ก็ทำมาชี้โพรงให้กระรอกปฏิรูปเท่ากับล้มล้างนะไอเย็ดแม่ทหารควยทอกกับตำรวจกระจอกก็หึ่มหึ่มแห่แห่นะอย่างเช่นไอสัตว์ตาเหลประยุทธ์จันทร์โอชาไอนายกควายและกาลาหีเนี่ยนะผู้นำเหล่าทหารที่ได้ดิบได้ดีนั่งเก้าอี้ช้างเนี่ยนะพร้อมทั้งดาบอาญาสิทธิ์เนี่ยจากไอ้นักโทษขาถางกับนักโทษซางหีเนี่ยนะเมื่อรวมตัวกับไอ้นักโทษตาเหลก็รวมตัวกันได้เป็นสามก๊กนรกแตกนะโดยเฉพาะอีสัตว์นรกสิรินธรอีถึกควายทุยนะมึงเป็นนักโทษเดนตายเด็ดขาดหมายเลขหนึ่งนะเพราะมึงเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์และเจ้าของอาณาเขตสามเหลี่ยมทองคำอย่างเต็มตัวนะหลังจากที่อีสังวานแซ่ปอหรือแม่ไอ้บอดตายห่าตายเก้งไปแล้วเนี่ยมึงก็เป็นตัวแทนของไอ้บอดจันทานด้วยที่มันยิงกระบาลพี่ชายนะและโดยพฤตินัยและนิตินัยอีขี้5โลก็คือนักโทษเด็ดขาดนะแล้วมึงนะอีสัตว์สิรินธรอีสัตว์นี่มึงโดนยึดทรัพย์เหลือแต่หมอยกลับมาน่ะมากลับมาคราวนี้มึงหลอนสติแตกหาแดกหนักกว่าเดิมนะทั้งขอทานทั้งฉวยทั้งปล้นเอาแม่งทุกอย่างนะอีหน้ามืดฟันเหลืองนี่มึงร้องเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรได้ไม่นานน่ะมึงก็เจอไอ้สีกับอีลี่ไอ้ลิ้วยืดจินนะเอาตีนกระแทกโหนกหีแล้วก็เฉดหัวมึงยึดทรัพย์กลับกาลาบุรีเป็นผีเฝ้าวังสะปทุมอีผีเปรตเดินดินสิรินธรนะยังไงหรือมึงรีบขุดแร่ธาตุนะ มึงเรียกทุนคืนใช่ไหมนี่ไอ้ธนินเจียไตกูจะบอกให้มึงนะอีสิรินธรนี่มันอมทรัพย์สินโดยมันให้นอมินีของมันระดมขุดแร่ธาตุขายนะ
ทำไงได้มันไม่มีควยอม
ที่จ่ายสวยให้มันก็จ่ายนะเจ้าของคดีเนี่ยนะที่อมมันก็อมแต่มันอมมากกว่าจ่ายเข้าใจไหมจ๊ะไอ้ธนินนะมันไม่จ่ายค่าปรับเต็มร้อยมึงดูนะอีถึกควายทุยสิรินธรนี่มันถล่มถลุงแร่ขายอ่ะดูท้องฟ้านะหน้าหนาวแท้ๆเนี่ยท้องฟ้าเป็นสีเทาแล้วตอนนี้มันปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมท้องฟ้าจะต้องโปร่งใสแต่ท้องฟ้าของกาลานีเซียนะแม้แต่ริมฝั่งทะเลระยองชลบุรีเนี่ยท้องฟ้ามีแต่เมฆแต่หมอกตลอดปีตลอดชาตินะถลุงเข้าไปนะอีสัตว์แล้วบริษัทชิโนไทยเนี่ยซื้อเครื่องจักรถลุงแร่โคตรพ่อโคตรแม่มันเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่มึงจะขุดกะให้ไปถึงแกนขั้วโลกเลยหรือไงฮะไอ้เฮงซวยเนี่ยมันเป็นรถขุดเจาะที่มีระบบ ส่งแร่เป็นสายพานนะอภิมหายักษ์แมชชีนเลยนะแล้วพวกคนไทยหรือพวกอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยพวกคุณจะดูไม่ออกไม่ใจหายบ้างหรือว่าหลุมแร่ที่มันมหึมาขนาดไหนนะแล้วสารพัดพิษสารพิษที่มันอยู่ในหลุมเนี่ย มันยังจะซึมได้กว้างขนาดไหนรัศมีของสารพิษทั้งในอากาศบนดินและใต้ดินเนี่ยถูกตระกูลจักรีมหิดลจันทานนี่ทำลายแบบย่อยยับนะแล้วมาดูคุณภาพชีวิตของพวกพสกนิกรหน้าโง่และไม่โง่เนี่ยเฮงซวยเท่าเทียมกันค่ะตายผ่อนส่งมะเร็งแดกทั้งปอดและลมหายใจและก็ผิวนะคะนะตอนนี้มันก็ให้ระดมเต็มที่เลยนะ ที่มันจะฆ่าคนไทยน่ะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์น่ะดูซิยาเม็ดน่ะเขาให้95ประเทศผลิตได้แล้วก็ขายตามปกติขายราคาถูกเท่ากับประเทศนั้นๆจะทำอ่ะ ประเทศไทยมันไม่ไปยื่นน่ะ มันไม่มีชื่อของประเทศไทยอ่ะดูซิพี่น้องนะบอกได้แค่นี้แหละคิดแล้วก็ปวดใจนะ
ชิบหายละ มึงห้ามหายนะ คือไอ้เหี้ยเลี้ยงโควิดไว้ตกลงมึงจะเลี้ยงโควิดไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันจะเอาอย่างนั้นแหละเลี้ยงให้มันตายตอนนี้มันผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆ มันแตกกระจายไปเรื่อยๆ
ไอ้หน้าหีนั่นมันถึงย้ายไปอยู่เยอรมันไง
แล้วจีน ใช่แล้วจีนตอนนี้นะคะ ระบาดทุกมณฑลด้วยนะคะ นะ
เออ
น่าอยากจะบอกให้คนไทยรับรู้นะคะ ลาวนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วพอได้ไฟเซอร์ถึงเขาจะติดถึงเขาจะระบาดอีกทีเขาก็ไม่ตายค่ะแต่ประเทศไทยกับจีนเนี่ยเมื่อก่อนมันฉีดอะไรมันจีนมันฉีดชิโนฟาร์มใช่ไหมแล้วไทยฉีดซิโนแวคนะตายเป็นเบือค่ะนะคะบอกให้ประชาชนเท่านี้นะคะ โรคนี้มันไม่หายไปจากโลกนี้ไปจากโลก มนุษย์ง่ายๆหรอกนะคะ